ค่ะวันนี้ก็อยู่กับ kaykai นะคะ วันนี้ kaykai จะมาพูดถึงความน่ารักของน้องแมวค่ะ แล้วก็พาน้องแมวมาด้วยนะคะ น้องแมวเป็นสัตว์ที่ขี้อ้อน แล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ข้อดีของการเลี้ยงน้องแมวนะคะทำให้เราไม่เหงา แล้วก็ช่วยคลายเครียดด้วยค่ะทำให้เรามีเพื่อนค่ะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นคนที่อ่อนโยนขึ้นมาค่ะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะคะ ก็คือเพื่อนทางใจช่วยบำบัดทุกข์ได้ค่ะ แล้วก็ช่วยจับหนูในบ้านให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดระบาดหนักนะคะ เราก็ควรจะอยู่บ้าน แต่ถ้าอยู่บ้านยังไงไม่ให้เหงา นั่นก็คือหาน้องแมวมาเลี้ยงเป็นเพื่อนก็ได้ค่ะ สามารถติดตาม kaykai ได้ที่ YouTube KAYKAI นะคะ แล้วก็ Facebook ค่ะ แสงระวีผ่าเหลาภาษาไทยนะคะ วันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย